อันนี้แข่งฝรั่ง คนฝรั่งเนาะลองกงรถ มาแล้วมาแล้วขบวนเรือคายัก ได้หลายเลย เป็นตะมวนเด้นี่ เป็นตะมวนเป็นตะมวน
สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่แคมป์น้ำซอง บริเวณที่มีคนมาเล่นมาเที่ยวหลายๆ
บ่เห็นหยังเลย
โอ้ย บ่เห็นซ้ำ จุดหลินน้ำซ่อง จุดพายเรือคายัก ลองกงเบง อยู่ใกล้ๆกับบริเวณขัวขามน้ำซ่องนะใกล้ๆกับตลาดเช้าเมือง Vangvieng นั่นแหละ โอ้ คนมาหลินบ่แม่นธรรมดาเดะนี่นะถือว่าจากจุดนี้ลงไปฮอดลุ่ม เป็นจุดหลินน้ำเนาะ คนมาหลินหลายหลายนี่นะ อันนี้แข่งฝรั่ง คนฝรั่งเนาะลองกงรถ นี่พายเรือคายักหลายๆนี่สิแม่นน้ำเลิกแน่เนาะ ถ้าว่าไปแถวลุ่มน้ำมันจะ น้ำมันจะตื้น โอ้ มาบักหลายๆเลย อยู่บริเวณขัวนี่แหละนี่ขัวข้ามน้ำซ่อง ขัวแดงเนาะ ข้ามฟรีขัวนี่นะ ไปเป็นขบวนเลย บักหลายๆคน เป็นตะม่วนเป็นตะม่วน ขากหลายเนาะ เราว่าจะไปอีกจุดหนึ่ง จุดที่มีขัวย่างข้ามน้ำซ่องนะ มาเบิ่งเขาเจ้าเล่นน้ำเนาะ พายเรือ นั่งเรือคายัก ตะเวนกำลังสิลับขอบฟ้าไปละ หมองนี่เป็นจุดเขาครัว ครัวนี่ไปได้แล่นได้อ่าคันเดียวเนาะแต่ว่ารถสวนมาก็คือต้องข้างหนึ่งต้องได้หยุดบอลลูนบอลลูนบอลลูนลับขอบฟ้าไปแล้วบ่แม่นเมือดบังแล้วมา
เคยบ่เคยขึ้นบ่เคยขึ้น
เคยเห็นบอล เคยเห็นบอลลูนไหม
เคยนี่
ใส่บอลลูนใส่บอลลูน
เคยครั้งแรก นี่
โอ้โหใหญ่แท้
นี่ ตัวนี้ใหญ่สุดเลยตัวทุ่งลาวนี่นะ
โอ้มีสองหน่วยสามหน่วย
สามคือสามลงทุน ทุ่งลาวโคตรใหญ่เลยตัวทุ่งลาวนี่นะ
เติมแก๊สที่บอก
โอ้ยขึ้นดีวะนี่ขึ้นดีขึ้นดีคือ กำลังขึ้นกำลังขึ้นอยู่บริเวณบริษัทท่องเที่ยวโกบี้ย่อนทราเวลลาวมีตูบให้นางกินอาหารอยู่หลุมชมวิว
ใกล้ขัว
เออไต่กัวไต่กัวไต่กัวน้ำซองเฮ้ยหน่วยนั่นน่ะโอ้มีไฟลุกพร้อม
กำลังแม่กำลัง
เออมุมนี่งามเลยโอ้ Vangvieng Vangvieng
อุ้ยพออุ้ยนี่โคตรไกลเลย
หน่วยนั้นแห้งใกล้เลยแห้งเห็นคักน่ะ
อุ้ยตัวนี้ ตัวนี้แห้งไกล
หน่วยนั้นน่ะ ขี่ป่ะขี่ป่ะมือนมาขี่ป่ะ
มันลงนี่ รู้สึกว่าเบื้องเบื้องหลังมันคือเขาลอยอยู่ พวกมันคิดลงนี้อีพวกมันคิดลงนี้
อยู่ใกล้ๆเขาเลยอยู่เสิงหัวเขาเลยนี่ <laughs> นี่หน่วยนี่ก็
นี่เราเห็นไฟนำ
โอ
นี่มันใกล้เดือนเลยบอก
้ย พากันมาเบิ่งบอลลูนมาเนี่ยร้อยดอลลาร์พุ่นน่ะเนาะบ่มีเงินขี่แล้วแพงแท้
มันใกล้เดือนเนาะ เพราะมันมีไฟลุกนำเนี่ยนี่
โอ้แถวนี้บรรยากาศดีบ่ธรรมดา อันร้านขายอาหารเนาะมาจองตูบบ่อนนั่งอยู่นี่โอ้ยบ่อนนั่งยังว่างหลายนี่
มานั่งเบิ้งบอลลูน
เดี๋ยวไต่ครัวก่อนก่อนสิเบิดแสงเนาะมาไต่ครัวกันบรรยากาศยามแลงอยู่แคมน้ำซองบ่อนนั่งกินอาหารอยู่ลุ่มนี่มีหลายนี่เขาเจ้ามานั่งกินแบบนี้เลยเนาะนั่งกินอาหารแล้วก็บางคนอยากอาบน้ำก็อาบอยากล่องเรือก็ล่องเขาเจ้าเฮ็ดครัวไม้นี่ย่างข้ามอยู่เซิงกับโรงแรมนี่เลยเอ้า ขัวน้อยขัวน้อย <laughs> เนี่ยเบิ่งคนล่องเรือเบิ่งบอลลูน บอลลูนเขาเจ้าขี่ชมเมืองอะ สิเป็นซุมเดียว บอลลูนงามบ่
ยานี่มือยา
โอ้วิวงามขนาดเลย อากาศดีเนาะ แสงกำลังแนมมาคุณมาเฮียง พิงกี้มาถ่ายรูปไหม ไปยืนเฮียงไหมไปยืนเฮียงแม่ไปไปถ่ายรูปไปไป
จะน่าสิลงล่ะ
โอ้มีลายหน่วยแต่บอลลูนนี่ มาถ่ายรูปให้อันนี้บ่มาวะ หนึ่งสอง โอเคได้แล้ว <laughs> สบายดี สบายดี Where you from ไหม
America.
เออ good
Are you from Vangvieng?
อ่า from Vientiane
Japan.
Japan เออ <laughs> See you. นักท่องเที่ยวจากอเมริกา โอ้เขาเจ้าม่วนขนาดเลย เขาเจ้ามัก Vangvieng ขนาดเลย เนาะ
จะมักมันเย็นดีเนาะ
อะเออ มันคักนะลูก ลูกก็มักบ่ มาอยู่ Vangvieng บ่เฮา ลูกมักอะ มันมีน้ำให้ลอย สมพอใส่เสื้อสบายดี Vangvieng เนาะ แนมมาแหน่แม่ โอ้เออ งามงามงาม กินอาหารแคมป์น้ำกินเบียร์เนาะ
หน้ามันนี่
ตีนจุ่มน้ำแล้วก็กินไปนำ ชมวิวงามๆไปนำ โอ้ บรรยากาศดีสุดนี่ บอลลูนนู่นน่ะก็กำลังขึ้นเลย
ที่เกือบลง เนี่ยเขาเจ้าก็เบิ่ง
Vangvieng ช่วง Pi mai Lao
เตาอยู่หั่นเลยเนาะ
คักหลาย
ลงอีก
ไปเลยไปเลยไปเลยจะไหนนำไป คักบ่
คักโคตรคักเลยอ่ะ
งามพิงกี้
แม่
เบิ่งถ่ายรูปให้มุมนี้งามงาม เห็นภูแล้วก็ยามมาหน่อยหนึ่งแม่มันบังเสา เออ แนมมา โอเค
อยากถ่ายให้พอถ่ายรูปให้อีกอ่ะ
แซ่บบ่ Tasty
Hmm?
Tasty แซ่บ
Um,
<laughs>
sandwich, I don't know.
แซนด์วิช <laughs>
Yeah.
มาไต่ขัว
ปลาหลายๆไหม
ป้าวะป้าน้อยๆวะ
ไหนปลากิ้งนะ
ใหญ่เติบวะ
ตัวซ้ำนี่แหละ
ซัมซุงนี่วะ อันแวบ แวบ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 อ่ะนะ
อืม มันยังตัวน้อยอยู่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ปลากันหลาย Vangvieng นี่ปลากันหลาย
แม่ปลานิ่น
ได้ก็เจ้าพายเรือ
แม่
ปลาขาวลูก
ปลานิ่นนะ
ปลาขาวมีปลา
มันก็อยู่
โอ้กำลังมาหลายๆเลย ฮะ เนี่ยเขาเจ้ากำลังลงมา ป้าเขาเจ้ากำลังลงมา สิแม่นกลุ่มเดียวครับที่เราเห็นตอนอยู่ขัวนะ เขาจะลงมาหอดทีละ จุดนี่เป็นจุดถ่ายรูปงาม จุดถ่ายรูปงามนี่ เป็นจุดที่เขาเจ้ามาส่งอันนั้นพร้อม เขาเจ้ามาส่งนักท่องเที่ยวลงมาล่องเรืออยู่นี่นี่ มาแล้วมาแล้วขบวนเรือคายัก ได้หลายเลย เป็นตะมวนได้นี่ บางคนก็มาขึ้นอยู่นี่ ขี่เรือจักรก็มี เป็นตะมวนเป็นตะมวน นี่แหละ ที่เขาเจ้าติดใจ Vangvieng เนาะมันมันมีสายน้ำซ่องนี่แหละเนาะ พากันมาหลินล่องเรือ โอ้เรือจักร โอ้ โอ้หวาดเสียวหวาดเสียว บอลลูนลงทางนั้นแล้ว อันนี้วิว ตอนตะเวนไก่ตกดิน สุดเนาะ สุดแล้วเนี่ยบรรยากาศเนี่ย มานั่งชิลๆแบบใจเย็นๆนะ สบายๆใจเย็นๆสุดละ เฮาก็มีเวลาหนึ่งวัน มื้อเช้าก็เที่ยวตลาดตอนเช้าแล้วก็สิกลับไปแล้ว กลับเมืองเวียงจันทน์แล้วสิบ่อยู่ดนเนาะ อากาศก็ค่อนข้างร้อน นี่บรรยากาศนั่ง สบายๆอยู่นี่ สุดยอด พารามอเตอร์ก็มีเนาะ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศก็หลายเดะ โอ้เบิ่งแบบใกล้ชิดเลย บินมาไกลๆเลยวะนี่ พารามอเตอร์ ขี่จ้อง โอ้โหตกเสยเนาะคักเลยเว้ย แต่ว่าเป็นตาย้านนะ ค่ำแล้วเนาะคนก็ยังมากินอาหารอยู่ ฝั่งนั้นก็มีน่าจะเป็นร้านเดียวกันที่มาขาย ก็คือร้านนี้ สุดยอดบรรยากาศแคมป์น้ำซองเมือง Vangvieng ขายส่งขายเสือลอยน้ำได้นี่ สำหรับไปลอยน้ำเนาะ <laughs>
โตเบาดีแห้งไว
เออเบา เสือตัวเท่าไหร่นี่
เสื้อตัวห้าหมื่นห้าห้าสิบห้าพัน
เอ่อ
ใจเด้อ
ขอบใจมากกับเช่ารถ รถไฟฟ้ารถบิกกี้รถ หลายๆประเภทเนาะรถจักร ส่วนหลายรถจักรแล้วก็รถบิกกี้เห็นขี่หลาย ขี่เลาะเที่ยวอากาศร้อนๆยังดีแต่ว่า เลาะร้อนแล้วก็อาบ ลงอาบน้ำ โรงแรมอยู่ตามแคมป์น้ำนี่เป็นตาพักเนาะ แต่ว่าราคาก็แพงหั้นแหละ เราไปพักแถวนอกพู้นเนาะ เงียบสงบเพราะเรามีรถอยู่เดะ อยากเข้ามาเล่นก็ขี่รถเข้ามา
กาวโคตรง่ายเลย
หือ
อ๋อคันไดมันสูง
อืม
บ่ได้เฮ็ดเองได้ใส่มือเอาเลย
ก่อนกลับไปเนาะ ผมเมื่อผมมา ว่ามีแต่รถ ยาซ่า แคมน้ำซ่องโอ้ย จุดนี้เป็นจุดบันเทิงเด้อ เหนือจากจุดที่เฮาแวะเมื่อกี้มาหน่อยหนึ่งเนาะ เป็นจุดบันเทิงเด้อจุดนี้ มีตืดๆหลายเนาะแถวนี้เนาะไผมักตืดๆอะไรมานี่ มาอาบน้ำก็ได้ พี่กายเขาก็มาอาบน้ำอยู่นี่นะ มาตืดๆอยู่นี่มาอาบน้ำอยู่นี่ ตอนแรกสิเนาะมาอาบครับ Vangvieng ม่วนเด้อ Vangvieng นี่ ตามแคมน้ำซ่อง ฝากนั่นคือว่าเอารถลงมาจอด แคมน้ำได้เลยนะ โอ้จุดเทิงๆเสียงเพลงดังแต่ว่าคนบ่หลายเนาะ อยู่วังลุมคนหลาย